ปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณระเบียงบ้านแบบนี้ท่านผู้ชม นี่กวาดน้ำได้ง่ายๆเลยนะ กับที่กวาดน้ำท่านผู้ชม ตะกร้านี้ ราคาไม่แพงเลยครับ สามารถที่จะปรับเอียงองศาได้นะครับผม เป็นยางที่สามารถที่จะกวาดได้ดีมากท่านผู้ชมครับ ราคาไม่แพงด้วยครับ สามารถปรับความสูงได้นะ กำลังขายดีมากเลยครับ สำหรับไม้กวาดรีดน้ำตะกร้านี้นะครับผม อันนี้ 50 เซนท่านผู้ชมโดยประมาณ กดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิป ราคาไม่แพงเลยครับ อันนี้ถ้าระเบียงบ้านของใครที่ฝนสาดเข้ามา ควรจะรีบกวาดไว้เพื่อที่จะไม่ให้น้ำขังนะครับ แล้วก็ป้องกันการลื่นหกล้มกันด้วย หรือจะเอากวาดในห้องน้ำก็ได้ท่านผู้ชม ใช้งานได้ดีมากนะ ด้ามจับก็ยาวพอดีพอดีอยู่ สามารถใช้งานได้ดีมากครับ ราคาไม่แพงท่านผู้ชม กดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับ สินค้าโอเคดีมากนะครับผม กวาดน้ำป้องกันการลื่นหกล้มต่างๆ ในห้องน้ำในระเบียงบ้านที่มีน้ำขัง กดซื้อกันได้เลยครับ ราคาไม่แพงครับผม คุณใหม่แนะนำรีวิวกันเลยครับ เยี่ยมเลยครับ